สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ น้องการ์ตูนและพี่ไอติมนะมาเที่ยวที่ สวนน้ำกลางหุบเขานะครับผมไปชมกันเลยครับ
ขึ้นปลาฉลามไม่หน่อย เลิกขึ้นแล้วมาออกตรงนี้นะ สอง สามไป แล้วโอ้โหใครจะถึงก่อนกันครับ โอ้ ตูมไอ้ตุ้นตูม ขึ้นไปใครจะขึ้นไปถึงก่อนกันเร็ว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  เร็ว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  ไปเร็ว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 แล้วรีบลงมาเร็ว ลงมาเลย รีบลงมารีบลงมา รีบลงมาเร็ว ปุ้ม ปุ้มพอแล้วพอแล้วให้เพื่อนๆเล่นด้วยมาเล่นฝั่งนี้แล้ว อ้าวนี่มันไม่ได้สูงธรรมดานะเนี่ย นี่มันสูงจริงๆเลยนะเนี่ย เดี๋ยว ไอ้ตูนเดี๋ยวลูกเดี๋ยว
ไปเลยวันนี้ลงไปเรื่อยๆเดินลงไปได้เลยตรงนี้
ว้าว
ไม่เคยลงแล้ว
ว้าว
มิลินเมื่อวานพ่อพาลงไปไงตูดติดอยู่นี่
ใครจะลงก่อน
มามิลิน
เดี๋ยว
นั่งลง
ตัวสั่นขึ้นมากเลย
ต่อเป็นแถวเลยมาแล้ว
ไปไม่แรงเหรอลงไปลงไป
เฮ้ย
ต่อเลยต่อเลย
ว้าวต่อแถว เดี๋ยว อาศัยไปก่อนไอ้ฟ้าใส่ไปก่อน
ฟ้าใส่ลง
ฟ้าใส่ลงไป
น้องฟ้าใส่แล้วก็ตูน
ฟ้าใส่แล้วก็ตูน
ไป
ไป
เดี๋ยวป้าลงบันได
เดี๋ยว ไอ้ตูนหันหน้าไปหันหน้าไป ไป ไปนั่น เฮ้ยเจรัก
มันตัวนี้ไงรักเหรอ มันไม่ลงไหลไม่ต้องกลัว
เจรักอย่านอนดิ เจรักห้ามนอนนี่ โอ้โหป้ารักมาแบบนอนน่ะ ป้ารักมาแบบนอน
เร็วอยู่คนเดียว
โอ้โห
ไอ้มันเลยนะไป เร็วๆไปเร็วๆ
ใสใส โอ้โห
ร้อนไวไวไวพี่อะ
ช่วงนี้ เหนื่อยมาก เหนื่อยมากเลย เก่ง
ไม่มีความสไลด์เลยเก็บดัง
เขาต้องเอามือช่วยนี่ไงลื่นอยู่คนเดียวทำไมลื่นอยู่
ไหนใครสนุกสุด เนี่ยเฮียนวดคนสนุกสุดอยู่นี่
ไหลอยู่คนเดียว
โอ้โหลอยน้ำได้
ดำน้ำดูดิ
ฮะ
ดำน้ำอ่ะ
อะไรนะ
ดำน้ำแบบหนู
ดำน้ำแบบหนูหนูดำแบบไหนอ่ะ
ลงไปได้ก็ดำน้ำได้
เหรอ ป่ะไปสไลเดอร์กัน
ไปกันเลย
ไปเลย ไปครับ
โอ้ยพี่นวลมาแล้วไป ไป พอไปพี่นวลไป
ไปนู่นเลยขึ้นไปเลยนะ
โอ้ยสไลเดอร์น่ากลัวไม่เอาหรอก
ไม่มันลงอย่างช้า ฮะ ได้
ฮะ นอนอย่างเดียวจ้ะ นอนเมืองหน้าเย็นๆ เอาหัวขึ้นอย่างนี้นิดนึงใช่ไหม
แม่มาแล้วเนอะซื้อกับข้าวมาแล้วเนอะ มูนหนาวไหม ไม่หนาว พอยัง พอยัง พอแล้ว พอแล้ว มาหันมานี่ เร็วๆว้าว ไหนทางขึ้นอยู่ไหนพาใส่พาน้องขึ้นสิ มา มาวู้ <laughs> ฮะ มาเร็ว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  ลงมา
มาหรือวะ ขอพูดหน่อย
กระโดดลงมาเร็ว ว้าว เป็นไงหนาวยัง